ค่ะขั้นตอนที่สี่นะคะ ขั้นตอนเตรียมน้ำนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะมีแค่กล่องโฟมของเรานะคะ แล้วก็จะมีถุงดำค่ะ โอเค ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ขั้นตอนเตรียมน้ำของเรานะคะ อันดับแรกเราต้องมาทำการปูกล่องก่อนนะคะ ก็จะมาพาเพื่อนๆนะคะ ตัดถุงนะคะ นี่นะ ถุงดำของเราจะให้ไปในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมาพับตรงตูดถุงดำนะคะ พับครึ่งแบบนี้นะคะ นี่นะ พับครึ่งนะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัดตูดถุงดำออกเลยนะคะ นี่นะ พับครึ่งแล้วก็ ตัดบริเวณตูดนะคะ ตัดแบบนี้เลย ตัดตูดนะคะ โอเค หลังจากนั้นเราก็ กางถุงดำออกนะคะ นี่นะคะก็จะเห็นบริเวณรอยพับนะคะสามรอยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆตัดแบ่งครึ่งตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ พอตัดถุงดำออกมานะคะ ก็จะได้แบบถุงดำใหญ่ประมาณนี้นะคะ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะนำมาปูกล่องนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ แล้วก็ นำมาปูกล่องนะคะปึ๊บอ่ะ นำมาปูแบบนี้นะคะ ค่อนข้าง ประมาณแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็ อ่าเทน้ำใส่ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมามัดข้างๆนะคะ สำหรับถุงดำที่ใช้ในการปูกล่องนะคะ น้องเจ้ยขอแนะนำว่าเป็นถุงดำที่แบบค่อนข้างเนื้ออ่อนนะคะ เพราะว่ามันจะสามารถเข้ามุมกับกล่องโฟมของเราได้อย่างดีนะคะ นี่นะคะ เราก็จะเติมน้ำจนว่าเต็มกล่องเลยนะคะ เราถึงจะมัดเก็บด้านข้างให้เรียบร้อยนะคะ โอเค หลังจากที่เราเติมน้ำเต็มกล่องแล้วนะคะ เราก็มาเก็บ ถุงดำที่มันเหลือด้านข้างนะคะ ก็คือมา มัดเก็บไว้ให้มันเรียบร้อยนะคะ จะมัดแบบไหนก็ได้นะคะ ตามความชอบของเราเลย ให้มันดูแบบเป็นระเบียบสวยงามนะคะ มัดถุงดำด้านข้างอ่ะ มัดสองฝั่งเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ดูสวยงามนะคะ โอเค ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะพักน้ำไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ สอง วันนะคะ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ก่อนที่เราจะมาเติมปุ๋ยแล้วก็นำเบี้ยปลูกลงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ